พี่หมอเนี่ยต้องถือว่าเป็นคนที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญและเพราะประเด็นคุณทักษิณกลับไทยเนี่ยตั้งแต่คุณทักษิณจะกลับไทยมาเนี่ยนะครับคุณทักษิณเนี่ยไม่เคยรีทวิตอะไรของใครเลยนะพรรคเพื่อไทยมารีทวิตของคนคนเดียวคือหมอทศพรเสรีรักษ์ขอบคุณหมอทศพรอยู่คนเดียวเนี่ยอะไรที่ทำให้ทุกคนในพรรคเพื่อไทยหมอชลน่านก็เล่นทวิตเตอร์นะครับ คุณพิชัยก็เล่นทวิตเตอร์นะครับ โอ้ยคนเล่นทวิตเตอร์ในพรรคเพื่อไทยเนี่ยเยอะมากเลยเดียขัตติยาก็เล่นหญิงอรุณีก็เล่นแล้วทั้งพรรคเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยไม่รีทวิตใครเลยรีทวิตแต่ทศพรเสรีรักษ์เนี่ยมันคืออะไรกันครับผมไม่เข้าใจเรื่องนี้ครับ
เอ๊ะอันนี้ผมก็คงจะไม่แน่ใจนักแต่ว่าจริงๆเนี่ยคือผมก็มีความรักความผูกพันกับท่านมายาวนานแล้วก็พอสมควรนะแต่ว่าต้องบอกเรียนตรงๆนะผมอาจจะไม่ใช่คนใกล้ชิดเพราะว่าผมเป็นคนที่
ครับ อืม อืม
ไม่ค่อยเข้าหา ผู้ใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยผมก็
ครับ
เจอท่านคุยกับท่านคุยกันในงานเรื่องหลักการเรื่องอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็
ครับ
ไม่ได้คุยบ้างเลยแต่ว่า
อืม
เวลาตั้งแต่สมัยไทยรักไทยละผมเป็นคนที่เวลาผมรู้สึกว่าใครทำอะไรดีๆเนี่ยก็อยากทำให้เขามีความสุขอย่างสมัยไทยรักไทยเนี่ยนะ
อืม อืม
ผมเคยทำรูปท่านทักษิณโบกธง
ครับ
ตอนที่ท่านทำเรื่องปราบปรามยาเสพติดเนี่ยแล้วก็ให้ ชาวพรรคไทยรักไทยเนี่ยเซ็นชื่อแล้วก็มอบให้ท่าน พอมาปีนี้เนี่ยผมก็นึกถึงท่านอีกแล้วก็วันเกิดท่านเนี่ยก็เลยวาดรูปท่านพอวาดรูปท่านเสร็จเนี่ยผมก็เลยโพสต์ใน
ครับ อืม
Twitter ก็เขียนแค่ HBD คือ Happy Birthday เนี่ย
อื มอืมอืม
แล้วก็โพสต์ นะก็ปรากฏว่าท่านก็มาอ่านแล้วท่านก็รีทวีตแล้วก็เขียนว่าขอบคุณมากครับหมอนะมันก็เลย
อืม อืม
ก็เท่านั้นเองครับมันก็คงจะเป็นเรื่องของความผูกพันท่านก็คงดีใจที่เห็นผม นั่งวาดรูปท่านออกมานะฮะท่านก็
อื ม
เลยรีทวีตขอบคุณครับ
ไม่ได้เป็นการส่งสัญญาณว่ารอบนี้เพื่อไทยมาหมอทศพรมีสิทธิ์เป็นรัฐมนตรีไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมครับ
คงไม่เกี่ยวคงไม่เกี่ยวนะฮะคงไม่เกี่ยวผมจริงๆก็คือรักเคารพท่านแล้วก็มันก็เป็นความผูกพันเนี่ยแล้วก็มันก็เป็นอะไร
อืม อา
ในมุมที่ บางทีเราคุยกันเรื่องกันเองเรื่องที่น่ารักน่ารักสบายสบายผมมองท่านในแง่ที่ว่าความเป็นพี่ชายความเป็นผู้ใหญ่ความอะไรอะไรที่ให้ความอบอุ่น
อืม
มุมนั้นมากกว่า
อืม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 แล้วเรื่องเลื่อนกลับไทยเนี่ยคุณหมอได้ยินข่าวได้ยินอะไรมาก่อนไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ทุกคนในเมืองไทย ในเพื่อไทยก็ยืนยันว่าคุณทักษิณเนี่ยกลับแน่อดีตนายกเนี่ยกลับแน่แล้วอยู่ดีๆก็มีการประกาศว่าไม่กลับหลังจากที่คุณชูวิทย์ก็บอกว่าไม่กลับคุณจตุพรก็บอกว่าไม่กลับคุณแพทองธารบอกว่ากลับแน่พี่อ้วนภูมิธรรมบอกว่ากลับแน่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนนอกพรรครู้หมดเลยว่าจะไม่กลับแต่ว่าคนในพรรคเนี่ยบอกว่ากลับแน่เนี่ย คนดูเนี่ยงงว่าเอ๊ะทำไม คุณแพทองธารไม่รู้คุณภูมิธรรมไม่รู้แต่ว่าจตุพรกับชูวิทย์เนี่ยพูดแล้วเป๊ะหมดเลยว่าคุณทักษิณไม่กลับไทยตกลงมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่กลับนะครับตอนนี้
คือจริงๆเรื่องการกลับของท่านเนี่ยมันไม่ได้เป็นการกลับ
ครับ
ที่ เหมือนกับคนทั่วไปที่จะไปอยู่ต่างประเทศแล้วจะกลับประเทศเพราะว่าท่านมี
ครับ
เรื่องของคดีความอะไรต่างๆ
อืมอืมอืม
ติดตัว ซึ่งถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าคดีพวกนี้เนี่ยมันเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการเมืองนะเกิดขึ้นหลังที่มีการรัฐประหารมีการตั้งคตส.ตั้งคณะอะไรที่ทหารตั้งขึ้นมาแล้วก็มาเล่นงานท่านรวมทั้งอีกหลายๆคนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่ามันมีความขัดแย้งอยู่ข้างในระหว่างผู้มีอำนาจนะอาจจะในวงการทหารที่สืบทอดกันมา10
อืมอืม อืม
20 30 ปีหรืออะไรก็ตามดังนั้นถ้าท่านจะกลับมาเนี่ยมันก็คงต้องมีการพูดคุยกันอย่างเต็มที่นะว่าเข้ามาแล้วเนี่ยมันต้องมีความปลอดภัย นะทีแรกผมเองก็คิดนะฮะก็ดีใจนะท่านที่ท่านบอกว่าจะกลับมาวันที่10 สิงหาคมเพราะว่ายังไงก็อยากจะเจอ แต่ว่าก็ลึกๆก็อดเป็นห่วงท่านไม่ได้ผมว่าหลายๆคนรวมทั้งผมเองเนี่ยก็คงคิดเหมือนกันคือความเป็นห่วงในความปลอดภัยของท่านนะฮะ
ครับ
ทีนี้เนี่ย
อืม
หลายๆคนก็คงได้ข่าวแว่วข่าวหรืออะไรมาก็ตามเนี่ยมันก็มีข่าวกระเซ็นกระสายนะเพราะฉะนั้น
ครับ
พอสุดท้ายเนี่ยท่านทวีตออกมาบอกว่าท่านเลื่อนการกลับไปก่อนเนี่ยผมลึกๆผมก็โล่งใจนะเพราะยังไงผมก็
<coughs> อืม
ห่วงท่าน
อืม
นะฮะแต่ว่าข่าวพวกนี้ผมต้องเรียนให้ทราบว่าผมเองก็คงไม่ทราบก็เหมือนกับคนส่วนใหญ่ฮะที่จะไม่ทราบแต่ว่าอาจจะมีคนวงในคนใกล้ชิดกับผู้มีอำนาจหรืออะไรต่ออะไรที่อาจจะรู้
อืม อืม อืม
ปัญหาความขัดแย้งความไม่ลงตัวอะไรขึ้นก็ตามนะมันบางทีมันก็คง
อืม อืม
ผมก็คงตรงนี้เป็นประเด็นนี้ที่ผมคงบอกอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าไม่รู้จริงๆฮะ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วในแง่การเมืองอะคุณหมอมันก็มีคนประเมินแบบนี้ว่าโอเคคล้ายๆอย่างที่คุณหมอพูดว่าถ้าเกิดคุณทักษิณกลับไทยมาเนี่ยแปลว่ามันคงจะมีการคุยกับคนหลายฝ่ายค่อนข้างลงตัวทีนี้พอมีการประกาศว่าเลื่อนกลับมาเนี่ยกระแสที่เริ่มมองว่าการคุยระหว่างเพื่อไทยกับฝั่งต่างๆหรือแม้กระทั่งการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันอาจจะยังไม่ราบรื่นนะครับมันอาจจะยังไม่ลงตัวมันอาจจะมีอุปสรรคเนี่ย คุณหมอในฐานะที่อยู่เพื่อไทยเนี่ยคิดว่าเรื่องนี้ถ้าให้คุณหมอมองในฐานะที่อยู่เพื่อไทยเองด้วยแล้วก็มองในฐานะที่คนที่สนใจการเมืองด้วยเพราะว่าเวลามีการชุมนุมคุณหมอก็ไปติดตามตลอดเนี่ยคิดว่าโดยภาพรวมในโอกาสที่เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย มันราบรื่นไหมหรือว่ามันเริ่มเห็นอุปสรรคจริงๆไม่ว่าจะเป็นการที่ไม่มีการแถลงการจัดตั้งรัฐบาลหรือว่าไม่มีกรณีที่คุณทักษิณเรื่องวันกลับไทยเนี่ยมันจะมองอย่างนี้ได้หรือเปล่าว่ามันเริ่มมีปัญหาแล้วจริงๆมันไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด
ผมมองมาตั้งแต่แรกแล้วฮะตั้งแต่ ผลการเลือกตั้งออกมาว่าพรรค
ครับ
ก้าวไกลกับเพื่อไทยได้รับชัยชนะนะฮะ คิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่ายังไงก็ตามเนี่ยการจัดตั้งรัฐบาลไม่มีทางราบรื่นฝ่ายผู้มีอำนาจเดิมฝ่ายทหารที่สืบทอดมาจากการรัฐประหารเนี่ยยังไงเขาไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกครับเพียงแต่ว่าเขาอาจจะแสดงตัวนิ่งๆวางตัวนิ่งๆแต่ว่าลึกลงไป
อืม อืม ครับ เออ อืม
ข้างในเนี่ยผมเชื่อว่าเขามีการพยายามเคลื่อนไหวพยายาม ขัดขวางอยู่ตลอดเวลาแล้วมันก็เห็นชัดว่าตั้งแต่ขัดขวางไม่ให้ก้าวไกลไม่ให้คุณพิธาได้เป็นมันก็มีขบวนการต่างๆแม้แต่การโหวตคุณพิธาเป็นครั้งที่สองซึ่งวันนั้นผมค่อนข้างมั่นใจนะทีแรกคิดว่าคุณพิธาน่าจะได้รับการโหวตเป็นนายกนะฮะแต่ก็ปรากฏว่าก็ถูกระงับการปฏิบัติหน้าที่มันก็เห็นชัดเจนเลยว่ามันมีกระบวนการอะไรที่ขวางแล้วพอมาถึง
อืม ครับ ครับ
พรรคเพื่อไทยอีกนะฮะมันก็มีการยื่นพอเรื่องนี้ค้าง เข้ามายื่นกับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยแล้วศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ยังไม่ ประกาศว่าจะรับหรือไม่รับแล้วก็เลื่อนไปถึงวันที่16อีกมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่านี่ก็คือมันก็มีอุปสรรคจะมาจากที่ไหนจากแหล่งไหนอะไรก็ตามมันก็คือเรื่องของการพยายามขัดขวางไม่ว่าจะให้ก้าวไกลหรือว่าเพื่อไทย ไม่ให้เพื่อฝ่ายประชาธิปไตยนี้สามารถตั้งรัฐบาลได้ง่ายๆ ครับ
อืมอืมอืมทีนี้เมื่อสักครู่นี้คุยกับคุณช่อแล้วก็ได้คุยกันไปเป็นประเด็นหนึ่งที่ถามคุณหมอด้วยว่ากองเชียร์เนี่ยอยากให้จับมือกันเยอะแล้วก็คุณหมอก็บอกว่าก็อยากเห็นการจับมือเหมือนกันนะครับทีนี้ไอ้สูตรการเมืองตอนนี้เนี่ยผมว่า คุณหมอไม่แน่ใจว่าคุณหมอก็มองเหมือนคนทั่วไปหรือเปล่าว่าถ้าก้าวไกลเขาไม่โหวตหรืองดออกเสียงอย่างที่คุณช่อพูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเพื่อไทยก็มีอยู่แค่อย่างเดียวคือต้องไปเอา110เสียงจากสว110คนหรือไม่ก็จากพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติแล้วก็สวอีกราวๆ40ซึ่งจะเลือกสูตรไหนก็ตามเนี่ยหนักสำหรับเพื่อไทยทั้งคู่ การคุยกันระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยนะครับคุณหมออยากเห็นแต่ว่าถ้าทำจริงๆเนี่ยมันยังมีโอกาสทำได้ไหมเพราะว่าถ้าไม่ทำเนี่ยเพื่อไทยก็จบที่มันก็จะมีสองลุงมาในทางใดทางหนึ่งอย่างแน่นอนนะเพื่อไทยถ้าคุณหมอประเมินเนี่ยเขาจะกล้าไปถึงขั้นตอนจบไปที่สองลุงนะถ้ามันมีทางออกจริงๆก็จะกล้าไหมครับ
ผมมองตอนนี้ผมขออนุญาตถอดเสื้อเพื่อไทยออกไปก่อนนะฮะเพราะว่าผมคงไม่สามารถพูดในนามพรรคได้เพราะผมไม่ใช่
ครับ
กรรมการบริหารไม่ได้เป็นแกนนำหรืออะไรผมก็มองจากข้างนอกและอาจจะมองจากข้างในด้วยนิดนึงเพราะว่าสามารถเข้าร่วมประชุมร่วมฟังความ
อืม ครับ
แสดงความคิดเห็นต่างๆก็บอกว่าถ้าก้าวไกลไม่โหวตให้นี่มันเป็นเรื่องที่ยากนะแล้วก็ถ้าไปถึงจุดที่ไปเอาสองลุงกลับเข้ามานี่ผมยังไม่เชื่อว่า
อืม
ทางพรรคจะกล้าทำขนาดนั้นเพราะว่าถาทำถึงขนาดนั้นเนี่ย
อืม้
แรงต่อต้านนี้มันจะ เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลจนพรรคเพื่อไทยคงไม่สามารถจะรับไหวอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะผมขออนุญาตไม่ได้กล่าวแทนพรรคนะฮะครับผม
ฮะ ก็ทีนี้โอกาสที่ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ย เพื่อไทยกับก้าวไกลถ้าจะกลับมาคุยกันเนี่ย มันควรจะมีอะไรที่ทำไหมอย่างเช่นคุณพนิกาบอกว่าถ้าเพื่อไทยทำเรื่อง272ช่วยกับก้าวไกลในการโหวตตัดอำนาจสวเนี่ยมันอาจจะเป็นทางนี้ทำให้เพื่อไทยกับก้าวไกลกลับมาคุยกันด้วยคุณหมอก็อยู่เพื่อไทยมานานอยู่มาตั้งแต่ไทยรักไทยรู้จักคนไทยรักไทยเยอะเนี่ย ถ้าเกิด
ครับ
อยากจะให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยกลับมาคืนดีกันเพื่อที่เพื่อไทยจะได้ไม่ต้องจบด้วยสองลุงนะครับอะไรที่เพื่อไทยควรทำแล้วอะไรที่ก้าวไกลควรจะทำเพื่อให้มันกลับมาคุยกันได้เนี่ยมันยังมีช่องทางอีกไหม ในฐานะที่คุณหมออยู่
ผมเชื่อว่ายังคุย เรายังคุยกันได้ฮะแกนนำก็ยังสามารถคุยกันได้แล้วอย่างเรื่อง272เนี่ยเมื่อ
ครับ อืม
เราก็พร้อมที่จะ เอาเรื่องนี้ที่ก้าวไกลยื่นเข้าไปในรัฐสภานะฮะเมื่อ
ครับ
วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนก็เตรียมตัวอภิปรายไว้แล้วผมเองก็เตรียมตัวนะเรา ก็สู้พร้อมที่จะสู้ร่วมกับก้าวไกลทั้งที่รู้ว่า
อืม ครับ
เรื่องนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องที่ยากเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยจะแก้รัฐธรรมนูญ272ได้เนี่ยมันต้องใช้เสียงสว1ใน3คือ80กว่าคน
อืม อืม
ซึ่ง
อืม
ตอนที่โหวตให้คุณพิธานี่ก็ยังได้มาแค่13คนการที่จะได้อีก 80กว่าคนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากแต่ว่าเมื่อเราพร้อมที่จะสู้ด้วยกันเนี่ยผมก็คิดว่าทางเพื่อไทยก็พร้อมที่จะดันเรื่องนี้ไปด้วยกันครับมันก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีจุดร่วมที่ดีที่จะทำให้พวกเราสามารถคุยกันได้ครับ
ครับ อืม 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 แล้วในกรณีพรรคร่วมครับอย่างผมมองเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่า พรรคการเมืองต่างๆที่เพื่อไทยจะไปคุยตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติหรือว่า ประชาธิปัตย์หรือภูมิใจไทยเนี่ยเป็นพรรคซึ่งเคยมีเรื่องกับเพื่อไทยหมดเลยแล้วในแง่อุดมการณ์ในแง่แนวคิดเนี่ยก็คนละขั้วเลยเนี่ยแต่ทำไม ในเทียบกับก้าวไกลซึ่งมีอุดมการณ์คล้ายๆกันมากกว่าคนที่เลือกก้าวไกลคนที่เลือกเพื่อไทยก็พวกเดียวกันคนที่เป็นสสก้าวไกลในอดีตในปัจจุบันหลายคนก็เป็นกองเชียร์เพื่อไทยมาก่อนเนี่ยทำไมตอนนี้มันกลายเป็นว่าเหมือนเพื่อไทยเนี่ย สะดวกใจที่จะไปทำงานกับพรรคร่วมรัฐบาลกลุ่มใหม่กลุ่มซึ่งในอดีตเนี่ยก็ วิพากษ์วิจารณ์เพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐหรือแม้กระทั่งภูมิใจไทยเองเนี่ยคุณอนุทินคุณเนวินคุณศักดิ์สยามเนี่ยขนคนออกจากพลังประชาชนไปแล้วก็ไปหนุนคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกพรรคพลังประชาชนซึ่งสืบทอดจากไทยรักไทยมาเนี่ย ต้องกลายเป็นฝ่ายค้านทันทีเนี่ยรอยแผลที่พรรคการเมืองกลุ่มนี้ทำฝั่งเพื่อไทยกับคุณทักษิณมันรุนแรงมากแต่ทำไมเขาถึงกลับมาคุยกันได้ครับในเวลานี้มัน คนดูก็งงเหมือนกันนะครับคุณหมอ
ผมเองคงตอบไม่ได้นะสำหรับถ้าโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยถ้าเป็นผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเองเนี่ยคงไปคุยได้ด้วยยากแต่ทีนี้ทางแกนนำของพรรคหรืออะไรก็ตามเนี่ยท่านก็อาจจะมองเป้าหมายว่าต้องการที่จะเข้าไปเป็นรัฐบาลเพื่อจะผลักดัน
อืม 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 ครับ
นโยบายต่างๆมาแก้ปัญหาของประเทศชาติให้สำเร็จถ้าจำเป็นต้องทำตรงนี้เนี่ยบางทีมันก็อาจจะต้องกลืนเลือดบ้างเพราะว่า
อืม ครับ อืม
คือถ้ามันไม่ทำเลยเนี่ยบางทีมันก็อาจจะ ไม่สามารถไปถึงจุดนั้นได้บางทีก็จำเป็นต้องยอมในบางสิ่งบางอย่างนะอันนี้ก็เป็นมุมมองของผมนะฮะ
อืม อืม ครับครับแต่ว่าคุณหมอเนี่ยแตกต่างกับเพื่อไทยหลายๆคนคือคุณหมอเนี่ยไปในพื้นที่ชุมนุมแล้วก็เข้าใจความรู้สึกมวลชนเยอะใช่ไหมครับว่ามวลชนเนี่ยเขามีความรู้สึกยังไงแล้วก็ถ้าเกิดบรรยากาศที่มันเกิดอย่างวันก่อนที่มีมวลชนกลุ่มหนึ่งไปที่พรรคเพื่อไทยแล้วไปเผานู่นเผานี่หน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมก็ตกใจนะเพราะว่าผมเป็นคนในยุคที่เราก็ไม่เคยเห็นว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นที่พรรคเพื่อไทยนะครับหรือแม้กระทั่งอย่างวันก่อนเนี่ยอ่าน
ครับ
Facebook ของน้องชายของน้องเกที่เป็นพยาบาลอาสาปี53ที่ถูกยิงเสียชีวิตที่วัดปทุมเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะรับเพื่อไทยไม่ได้เลยถ้าเกิดเพื่อไทยเนี่ยไปตั้งรัฐบาลแล้วมีประชาธิปัตย์กลับเข้ามาเนี่ยคุณหมอเนี่ยอยู่กับมวลชนมาเยอะขาหนึ่งก็เข้าใจความรู้สึกมวลชนนะครับแต่อีกขาหนึ่งก็อยู่เพื่อไทยด้วยเนี่ยคุณหมอ
ครับ
จะบอกพรรคเพื่อไทยว่าเขาควรจะทำอะไรในสถานการณ์นี้ให้ไม่เกิดความรู้สึกไม่พอใจกับมวลชนหรือว่าจะบอกกับมวลชนที่แน่นอนว่าคงมีหลายกลุ่มซึ่งเริ่มรู้สึกว่าอ้าวถ้าเพื่อไทยไปมีประชาธิปัตย์เข้ามาเนี่ยเขารับไม่ได้อย่างเงี้ยคุณหมอจะอธิบายกับแต่ละฝั่งในกรณีแบบนี้ยังไงครับว่ามัน ยังไงดี
จริงๆนี่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนักใจมากผมต้องยอมรับอย่างนี้จริงๆแต่เรื่องน้องๆที่ไปแสดงออกหน้าพรรคเนี่ยผมว่า
อืม
ไม่เป็นไรอันนี้เนี่ยให้แสดงได้เต็มที่มันเป็นเรื่องที่เราต้องให้อภัยนะเพราะน้องๆไปแสดงออกแต่ว่าก็
ครับ
อาจจะต้องให้สติไว้นิดนึงว่าอย่าให้รุนแรงกว่านี้เพราะว่าถ้ารุนแรงกว่านี้ถึงขนาด
อืม
มากๆกว่านี้เนี่ยบางทีมันอาจจะมีความเสียหายมากกว่านี้แล้วมันน้องๆอาจจะ
อืมอืม อ่า
อะไรล่ะ อาจจะมีปัญหาอีกเนี่ยผมไม่อยากให้เกิดแต่คือแสดงการไม่เห็นด้วยกับเพื่อไทยหรือไม่พอใจเพื่อไทยเนี่ยก็ให้มีขอบเขตความพอดีหรืออะไรเนี่ยมันก็
อืม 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 อืม
แสดงออกได้เต็มที่ฮะนะฮะแล้วเราก็ยินดีให้อภัยอยู่แล้วแต่สำหรับเพื่อไทยเนี่ย
อืม
ก็ต้องเตรียมตัวอย่างหนักเลยแหละถ้าสมมุติว่าไปทำอะไรที่ฝืนกับความรู้สึก ของประชาชนส่วนหนึ่งนะฮะมันก็ต้องทำความเข้าใจว่าเอ๊ะทำไม เรื่องมันหนักหนาสาหัสปัญหาของประเทศชาติมันหนักขนาดนั้นไหมถึงขนาดที่เราต้องไปยอมนะรวมนะกับพรรคที่เคยมีความขัดแย้งเคยเป็นคู่ขัดแย้งกันมาก่อนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนักฮะก็คงต้องคุยกันอย่างหนักครับ
อืม อืม อืมอืม อืมอืมแล้ว ในมุมของผู้ชุมนุมเองเนี่ยหลายคนก็ หวังนะครับว่าจะมีกฎหมายต่างๆที่จะ อำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนที่โดนคดีต่างๆในช่วงชุมนุมตอนที่ก้าวไกลกับเพื่อไทยจับ MOU กันเนี่ยก็มีการพูดเรื่องพวกนี้เอาไว้เพื่อไทยตอนนี้มีแนวคิดที่จะทำเรื่องพวกนี้ไหมครับคุณหมอว่ากรณีคนที่ได้รับความไม่ยุติธรรมจากการชุมนุมเนี่ยเพื่อไทยเขาจะทำอะไรบ้างในตอนนี้คือพอมันมีการฉีก MOU เนี่ยหลายเรื่องมันเหมือนกับมันจะไม่มีไปด้วยนะคนก็กังวลกันนะเรื่องนี้เอายังไงกันต่อ
เรื่องนี้ เรื่องนี้มีแนวคิดอยู่ฮะเรื่องของการมีพรบนิรโทษกรรมนะก็มีการพูดคุยกันอยู่ผมก็มีการปรึกษากับฝ่ายกฎหมายกับหลายๆคนอย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้นี้เนี่ยว่าเมื่อปีก่อนหน้านู้นเนี่ยผมก็ได้ร่างขึ้นมาคร่าวๆแล้วก็
ครับ อืม อืม
คิดว่ายังไงผมก็ผลักดันเรื่องนี้เต็มที่เพราะมันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์เราไม่อยากเห็นน้องๆเราไม่อยากเห็นประชาชนที่ออกมาเคลื่อนไหวการเมืองทางการเมืองในช่วง 2-3 ปีหรือว่า10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแล้วขัดแย้งกับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยแล้วต้องถูก ลงโทษถูกจำคุกหรือว่าถูกอะไรต่ออะไรมันเป็นความไม่ยุติธรรมนะคดีทางการเมืองทั้งหลายเนี่ยต้องยกให้พ้นให้หมดหรือว่าอย่างบางคนอย่างคุณช่อ
อืม
คุณธนาธรอาจารย์ปิยบุตรเนี่ยคนที่มีคุณภาพทั้งนั้นเลยแต่ถูกดีดออกไปพ้นให้พ้นจากการเมืองเป็นเวลา10
อืม อืม
ปีเนี่ยมันเป็นการสูญเสียโอกาสของประเทศเป็นอย่างยิ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องเร่งด่วนที่ผมคิดว่าจะต้องรีบทำครับ
อืม อืม อืมอืม กรณีของคุณชูวิทย์เนี่ยนะครับคุณหมอคิดว่ามันกระทบกับพรรคเพื่อไทยเยอะไหมคือโอเคฝั่งเพื่อไทยก็จะบอกว่าชูวิทย์พูดเนี่ยคนไม่เชื่อใช่ไหมแต่ว่าคุณชูวิทย์แกก็มีแฟนของแกเยอะนะสมัยที่คุณอนุทินโดนคุณชูวิทย์เล่นเนี่ยคุณอนุทินก็บอกว่าไม่กลัวคุณชูวิทย์แต่ว่าในแง่ภาพกว้างเนี่ยคุณชูวิทย์ก็เป็นคนที่พูดแล้วเป็นข่าวค่อนข้างเยอะคิดว่าเรื่องนี้จะส่งผลกับคุณเศรษฐาหรือว่าการเป็นนายกของคุณเศรษฐามากขนาดไหนครับกรณีคุณชูวิทย์
ครับ ครับ คือถ้าพูดตามความจริงมันไม่มากก็น้อยมันก็คงต้องมีผลกระทบบ้างแต่ว่ามันก็โชคดีที่หลายๆคนท่านออกมาแสดงความเห็นนะฮะอย่างเช่นอย่างอาจารย์วีระธีรพัฒน์เนี่ยท่านก็ออกมาพูดถึงเรื่องว่าการจัดการภาษีกับการเลี่ยงภาษีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แตกต่างกันผมเชื่อว่า
ครับ อืม อืม
คือสมัยนี้เนี่ยมันเป็นยุคที่ข้อมูลข่าวสารนี่มันไปเร็วแล้วประชาชนเนี่ยท่านมีวิจารณญาณสมัยก่อนเนี่ยกว่าเราจะรู้อะไรเนี่ยต้องอ่านหนังสือพิมพ์วันรุ่งขึ้นนะฮะแต่สมัยนี้เนี่ย
อืม อืม ครับ
พอวินาทีที่คุณชูวิทย์พูดเนี่ยทุกคนรู้หมดแล้วก็ใครพูดโต้ตอบออกมาเนี่ยมันก็จะมีข่าวสารหลากหลายออกมาตอนตรงนี้เนี่ยประชาชนก็จะกลั่นกรองแล้วก็จะบอกเองว่าเชื่อได้หรือไม่ได้แต่ยังไงผมก็ขอบคุณคุณชูวิทย์นะท่านก็พยายาม
อืม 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 ครับ
ทำสิ่งที่ดีๆเอาข้อมูลนั่นโน่นนี่ออกมานะฮะแต่คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยคุณเศรษฐาก็สามารถแก้ประเด็นนี้ไปได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ
อืม แล้วเรื่องของสวครับเพราะว่าคุณชูวิทย์เขาก็บอกว่าเขาจะเอาเรื่องคุณเศรษฐาทั้งหมดเนี่ยไปยื่นให้สวด้วยแล้วถ้าเกิดเพื่อไทยเสนอคุณเศรษฐาเข้าสภาเนี่ย เขาก็จะให้เอาเรื่องพวกนี้แหละนะครับที่พูดกันโดยคุณชูวิทย์เนี่ย มาถามคุณเศรษฐาในสภาด้วยสวก็เริ่มมีคนรับลูกแล้วนะครับสวจะเด็ดหรือว่าสวอมรหลายต่อหลายคนเนี่ยบอกแล้วว่าเนี่ยดูหลักฐานชูวิทย์แล้วเนี่ยคุณเศรษฐาเนี่ยพิรุธจริงนะครับต้องมาชี้แจงคุณสมบัติต้องมาแสดงวิสัยทัศน์เนี่ย มันจะเกิดสถานการณ์ที่สวรอคุณเศรษฐาไปเชือดมาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในการตีความการประชุมสภาเนี่ยแต่ละคนก็เสนอได้แค่ครั้งเดียว คุณเศรษฐามีโอกาสจะถูกหลอกไปเชือดด้วยเรื่องนี้ไหมแล้วก็จบ finish game over ทางการเมืองไปเลย
ผมเชื่อว่า คุณเศรษฐาถ้าท่านจะเป็นนายกรัฐมนตรีท่านก็ต้องเป็นอย่างสง่างามท่านก็ต้องออกมาแสดงวิสัยทัศน์แล้วก็
ครับ อืม
มาทำให้สวแล้วก็รวมทั้งประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศด้วยเชื่อได้ว่าท่าน
อืม
เป็นคนที่ดีเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่เหมาะสมที่จะเป็นนายกของประเทศไทยเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมไม่เกรงกลัวที่จะบอกว่าจะถูกสวหลอกมาเชื่อหรอกผมเชื่อว่าเชื่อมั่นในตัวท่านว่าท่านสามารถมาชี้แจงได้ครับ
อืม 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 อืมอืม ในแง่การเมืองเนี่ยคุณหมอก็มั่นใจว่าโอกาสที่เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใช่ไหมครับถ้าเป็นการประเมินแบบนี้
มีครับมี
มีเหมือนกัน
<laughs> มีครับไม่มี
ปัญหาใหญ่ที่สุดคืออะไรที่กังวลเอาปัญหาใหญ่ที่กังวลคือเรื่องอะไร
มี ก็คืออย่างที่ว่าเนี่ยก็คือเสียงเนี่ยมันก็ยังน้อยอยู่นะฮะ
อ่า
เราต้องการเสียงที่สวมาโหวตนะฮะแล้วก็ก้าวไกลมาโหวตและอย่างที่คุณช่อบอกไว้เนี่ยว่าถ้าก้าวไกลนะฮะไม่โหวตให้หรืองดออกเสียงหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันก็ทำให้เสียงหาย
อืม
ไปส่วนหนึ่งนะผมคิดว่าทุกเสียงนะฮะมีความสำคัญดังนั้นการทำยังไงที่จะให้มีเสียงพอที่จะทำให้เราได้เป็นนายกรัฐมนตรีอันนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็
อืม
มันก็เป็นสิ่งที่หนักถ้าไม่พอจริงๆแล้วจำเป็นต้องไปเอาเสียงจาก
อืม
พรรคที่สืบทอดอำนาจมาจาก การรัฐประหารอย่างรุนแรงคือสองพรรคของสองลุงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ทำใจยากแล้วก็เป็นเรื่องที่จะต้อง
อืม
ทำให้ประชาชนเข้าใจได้ค่อนข้างยากอันนี้ก็คือ
อืม
สิ่งที่หนักอกหนักใจครับ
อืมอืมงั้นเดี๋ยวถามคุณหมอเป็นคำถามสุดท้ายถามเรื่องคุณทักษิณนิดนึงคุณถ้าให้คุณหมอประเมินเนี่ยคิดว่าคุณทักษิณจะกลับมา หรือไม่กลับมาเนี่ยขึ้นอยู่กับการจัดตั้งรัฐบาลด้วยหรือเปล่าเช่นถ้าเกิดคุณเศรษฐายังไม่ได้เป็นนายกเนี่ยคุณทักษิณก็คงยังไม่กลับ
คือถ้าผม คงไปอ่านความคิดท่านไม่ได้แต่ถ้าเป็นความรู้สึกของตัวผมเองนะถ้าท่านจะกลับมาเนี่ยผมอยากให้ท่านกลับมาเมื่อเรามีรัฐบาลของฝั่งประชาธิปไตยเรียบร้อย
ครับ
จะเป็นเพื่อไทยจะเป็นก้าวไกลก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าฝั่งประชาธิปไตยเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยการควบคุมหน่วยราชการองคาพยพต่างๆในทางราชการเนี่ยมันสามารถดูแลให้ความปลอดภัยกับท่านได้พอสมควรนะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยผมเป็นห่วงท่านนะอยากให้ท่านอยู่
อืม อืม ครับ
ต่างประเทศสบายๆมากกว่าแต่ก็เข้าใจนะว่าท่านก็อยากกลับบ้านอยากมาเลี้ยงหลานที่ไหนมันก็ไม่สุขใจเหมือนเมืองไทยแต่ว่าก็เป็นห่วงท่านมากๆอยากให้ท่านกลับมาแล้วก็
อืม อืม
ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยอย่างมีความสุขครับ
สมมติสถานการณ์มันไม่เป็นไปตามคาดนายกอาจจะกลายเป็นคนชื่ออนุทินหรือพลเอกประวิตรเนี่ย จะแนะนำให้คุณทักษิณกลับหรือไม่กลับ
ผมคงไม่อยากให้ท่านกลับนะฮะ แต่ว่า
อืมอืม
อันนี้มันก็อยู่ที่ท่านนะเพราะว่าท่านเองเนี่ยจะ
ครับ
เป็นผู้ที่รู้สถานการณ์ได้ดีที่สุดนะผมก็ได้แต่มอง จากที่ห่างๆแต่ก็ห่วงท่านนะก็อยากให้ท่าน มีความสุขนะฮะให้ได้ใช้ชีวิตที่ปลอดภัยที่สุดครับ
อืมอืมได้ครับคุณหมอวันนี้ขอบคุณมากคุณหมออยู่บ้านที่พระราม6ใช่ไหมครับจำได้ใช่ไหม
ครับยินดีครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับแพร่ละ
ครับขอบคุณหมอขอบคุณมากครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ